วันนี้มาดูบางส่วนที่ยังเหลือของหนังเรื่องชาติจงอาง ตามปกตินะครับหนังแบบนี้สามสิบห้ามม.จะมีอยู่หกม้วนจบนะครับ แต่ว่าที่จะฉายให้ดูในวันนี้เป็นฟิล์มที่ยังเหลือ แล้วก็เหลือม้วนที่ห้ากับม้วนที่หกเท่านั้นนะครับหนังเรื่องนี้ยังไม่เคยออกเป็นเทปวิดีโอให้เช่านะครับไม่มี วี ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี ลิขสิทธิ์นะครับ ที่ท่านดูอยู่นี้นั้นเป็นกากฟิล์มที่พวกเราค้นพบอยู่ที่บริการหนังราชาภาพยนตร์อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับของคุณลุงไพโรจน์ เหลือฟิล์มเก็บไว้ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นร้อยๆเรื่องนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับฟิล์มเสียหายเกือบหมดนะครับพวกเราก็เลือกเฉพาะฟิล์มที่ยังใช้ได้ เอามาแปลงเป็นไฟล์ดิจิตอลเพื่อการอนุรักษ์หนังเรื่องนี้ผู้สร้างก็คือนุสราฟิล์มนะครับโดยคุณสุคนศรีสวัสดิ์เป็นผู้อำนวยการสร้าง ผู้กำกับการแสดงนั้นมีสองท่านนะครับก็คือคุณจารึกสงวนพงษ์และคุณทวีวิสุทธิปราณี หนังเข้าฉายครั้งแรกวันที่สิบแปดเมษายนปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ที่โรงหนังเพชรรามาเพชรเอ็มพายและเจ้าพระยา สองม้วนนี้ก็จับใจความได้ว่าคุณสมบัติเมธานีนั้นพ่อถูกกลั่นแกล้งนะครับ ถูกตำรวจจับนะครับ ก็เลยหาทางที่จะช่วยพ่อทีนี้มาหาเพื่อนนะครับ สามสี่ คนนี่แหละครับแต่ว่าคุณลักษณ์อภิชาตินั้นไม่เห็นด้วยนะครับก็เลยต้องต่อสู้กันกับอีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือคุณอนันต์สัมมาทรัพย์นะครับสู้กันไปได้สักพัก คุณสมบัติเมธานีก็เข้ามาห้ามนะครับสมบัติในเรื่องจะชื่อว่าเหิมนะครับ ไม่ให้นะครับไม่ให้ต่อสู้กัน คุณลักษณ์ก็เลยเหมือนกับน้อยใจนะครับก็ไปเข้าข้างกับฝ่ายที่ เป็นตำรวจนั่นแหละครับแต่ทำผิดกฎหมายก็มีคุณสุชาวพงษ์วิไลกับคุณดามดัสกรนะครับก็มาเล่าบอกนะครับว่าสมบัตินั้นจะชิงตัวที่ศาลนะครับชิงตัวพ่อ นี่แหละครับแผนปฏิบัติการชิงตัว พ่อที่จะถูกนำมาขึ้นศาลนะครับ นี่ครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าลักษณ์อภิชาตินั้นไปเล่าบอกแผน ให้กับตำรวจ กลุ่มนั้นฟังแล้วนะครับตำรวจก็เลยมีการซ้อนแผนนะครับสถานที่ถ่ายทำนะครับน่าจะเป็นที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับตำรวจเข้ามาแล้วนะครับ คุณอนันต์สัมมาทรัพย์นะครับถูกตำรวจยิงนะครับ ท้ายม้วนนะครับก็ต้องจบนะครับถูกยิงก็เสียชีวิตนะครับ นี่ครับอีกคนหนึ่งนะครับที่มา นี่คุณอนันต์นะครับ คุณนิดภูมินะครับภูมิพัฒนายุทธ ที่มาช่วยคุณสมบัติ ก็ถูกยิงนะครับ คุณสมบัติก็เลยต้องหนีครับ ฉากที่จะดูต่อไปนี้นั้นเป็นฉากที่ค่อนข้างเรียกว่าสนุกแล้วก็เร้าใจนะครับ เป็นฉากที่สมบัติขับรถหนีเข้ามาในตัวเมือง สถานที่ถ่ายทำนั้นเข้าใจว่าเป็นกาญจนบุรีเกือบหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าสถานที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกันนะครับไม่ติดต่อกัน แล้วก็ตำรวจก็จะไล่ล่าคุณสมบัติเมธานีนะครับ นี่เป็นหนังเมื่อ สี่สิบสาม ปีที่แล้วนะครับสองผู้กำกับ ช่วยกันถ่ายทำฉากนี้นะครับ ก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับ เวลาดูหนังกลางแปลงแบบนี้ก็จะดูสนุกนะครับเสียงก็จะเร้าใจนะครับตำรวจก็ไล่ล่าไปนะครับ ก็จะวนๆอยู่แถวเมืองกาญนั่นแหละครับ ก็ตัดต่อสลับกันไปสลับกันมานะครับ เท่าที่ดูสองม้วนหลังนี้ค่อนข้างจะเรียกว่าเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องนะครับแล้วก็ตื่นเต้นนะครับเพียงแต่ว่า ม้วนหนึ่งถึงม้วนสี่นั้น ตอนไปหาฟิล์มนั้นนี่เข้ามาที่บขสนะครับโรงหนังนะครับที่อยู่ด้านหลัง ม้วนหนึ่งถึงม้วนสี่พยายามหาในกลุ่มฟิล์มของคุณลุงไพโรจน์ที่ ราชาภาพยนตร์เชียงคานจังหวัดเลยแล้วก็หาไม่พบนะครับ ทีแรกนะครับก็ พบสองม้วนนี้แล้วก็ดีใจนะครับเป็นสองม้วนสุดท้าย ก็คิดว่าน่าจะพบอีกสี่ม้วนแต่ว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบนะครับเนื่องจากว่า ฟิล์มหนังที่คุณลุงไพโรจน์เก็บไว้นั้นมันคละกันนะครับกระเป๋าเดียวกันแต่อาจจะไม่ใช่ฟิล์มเรื่องเดียวกันนะครับก็เลย เสี่ยงแล้วก็สุ่มหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับฉากนี้ออกมาตรงนอกเมืองแล้วนะครับด้านหลังเป็น background ภูเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะมีฉากหนึ่งนะครับที่จะต้องข้ามทางรถไฟนะครับ เห็นไหมครับมีรถฉลามบกสมัยก่อนเรียกว่ารถฉลามบกนะครับรถตำรวจแบบนี้ครับ นี่ครับ เรียกว่าไล่ล่ากันอุตลุดเลยนะครับ ฟิล์มก็มีเส้นฝนอยู่ไม่มากนะครับ นี่คุณสมบัติเมธานีนะครับ พระเอกของเรื่องนางเอกมีสองคนนะครับคุณอัมพาภูสิทธิ์กับคุณ สุพรรษาเนื่องพิรมนะครับเดี๋ยวจะเห็นตอนท้ายนะครับ ตอนต้นๆนั้นคงจะสัมพันธ์กันมานะครับเพราะว่าตอนท้ายจะเป็นตัวเฉลยนะครับว่า ทั้งคุณอัมพาภูสิทธิ์แล้วก็คุณสุพรรษาเนื่องพิรมนั้นต่างเขาเป็นคู่รักของคุณสมบัติเมธานีนะครับ หนังจะจบลงด้วยรักสามเศร้านะครับ นี่ครับ ข้ามทางรถไฟครับทางรถไฟอ่าน ไม่ออกนะครับป้าย แล้วก็วิ่งมานะครับ ทีนี้ก็จะไปนี่หัวรถไฟเลยนะครับ เหมือนที่สะพานแควใหญ่เลยนะครับ ก็เรียกว่าถ่ายสลับไปสลับมาถ้าเป็นคนเมืองกาญจน์ดูก็อาจจะคิดว่าหนังมันหลอกเหลือเกินนะครับมันไปคนละทิศคนละทาง เรื่องของหนังนะครับเป็นเรื่องของการตัดต่อนี่ครับชนแหกด่าน ตำรวจก็ตามไล่ยิงนะครับรถขึ้นมา ถูกชนหัวขุดหัวเละไปเลยนะครับ นี่ครับคุณดามดัสกรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นคิวบูระหว่าง คุณดามดัสกร กับคุณสมบัติเมธานีนะครับ อีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ร้ายในเรื่องแต่เป็นตำรวจนั่นก็คือคุณสุชาวภูมิวิไลจะอยู่ในฉากนี้แหละครับ ฉากที่นั่นแหละครับเห็นแวบๆนะครับตรงนี้ฟิล์มเริ่มเสียหายเยอะนะครับ นี่ครับต่อยคุณดามนะครับคุณดามเสียทีบอกทำไมไม่ยิง <laughs> ถูกผ่านท้ายปืนของใครดูไม่ทันเลยนะครับฟิล์มมันหมดพอดี คุณดามก็ ไปแล้วครับทีนี้ก็จับคนร้ายได้หมด คุณมานพนี่เป็นตำรวจนะครับนี่คุณเปียทิพย์เป็นเมียในตำรวจแต่ว่านิสัยไม่ดีนะครับ ทีนี้ก็ คุณสมบัติก็นึกถึงคนนี้แหละครับ ก็เลยมาตามเจอคุณลักษณ์อภิชาตินะครับ เข้าขัดขวางไว้นะครับ หลงผิดนะครับ นี่ครับคุณอภาภูสิทธิ์ถูกยิงนะครับ เป็นแฟนเหมือนกันนะครับ คุณสุภาษาก็เป็นแฟน แต่คุณสมบัตินั้น เลือกที่จะไปกับศพนะครับหนังก็จะหมดเพียงเท่านี้แหละครับ